วันนี้ Totty Books and Toys จะมารีวิว เกมลับสมองสำหรับน้องอายุ ห้า ขวบขึ้นนะคะ ชื่อว่า Down the Rabbit Hole ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบว่าเกมขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาได้สะดวกนะคะ เล่นบนรถก็ได้เพราะว่าตัวชิ้นเนี่ยเขาจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้อ่าเวลาติดตรงบอร์ดเนี่ย เวลาติดตรงบอร์ดเขาก็
ก็จะไม่หลุด
ก็จะไม่หลุดครับ คราวนี้วิธีเล่นนะคะ เขาจะมีโจทย์มาให้อยู่ตรงนี้ทั้งหมด สี่สิบแปด โจทย์ อ่า อยู่ตรงเล่มตรงนี้เลย คราวนี้เริ่มจากง่ายไปที่ยากนะคะ แล้วก็จะมีเฉลยอยู่ด้านหลังของเล่ม อ่า วิธีเล่นก็คือเราจะมีตัวหมาป่านะคะ แล้วก็ตัว หมีนะคะ คุณแม่คิดว่ามันเป็น badger เนอะ แต่ว่าไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แล้วก็ตัว กระต่ายเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบ คราวนี้เราก็ อ่า ลองที่หกเลย อ่ะ เอากระต่ายก่อนนะ วาง
เสร็จแล้ว
เริ่มต้นก็คืออ้าว เสร็จแล้วเหรอ ทำไมเร็วจังเลย เก่งมาก อ่ะ ขออธิบายก่อนนะคะ ก็คือจะมีกระต่ายแบบนี้นะคะ แล้วเอาอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็วางตามโจทย์ก่อนนะ พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีชิ้นที่เป็นเหมือนแบบดินอย่างนี้นะคะ เป้าหมายก็คือว่าเราจะต้องวางสามชิ้นนี้ลงไปให้ครบสามชิ้นเลย โดยที่สามตัวนี้ห้ามอยู่ในเขตเดียวกัน อย่างเช่นสมมุติว่าวางอย่างเงี้ยด้วยกันไม่ได้ เพราะว่า อ่า เพราะว่าเดี๋ยว ตัวนี้มันตัวหมาป่าเนี่ยมันจะกินกระต่าย เพราะฉะนั้นอ่าไหนเราให้ลองวางอีกทีนึงซิจำได้ไหมว่าเมื่อกี้วางยังไง คราวนี้เราต้อง คือแต่ละตัวเนี่ยจะต้องอยู่ในในหลุมของเขาเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีกระต่ายอยู่หลายอันนะคะ มันจะมีบางด่านที่แบบกระต่ายสองตัวหรือสามตัวเนี่ยอยู่ใน อยู่ในหลุมเดียวกันได้นะคะ แต่ว่าห้ามอยู่กับสัตว์ตัวอื่นเด็ดขาด อ่า ก็จะเป็นการฝึกการคิดนอกกรอบนะคะ แล้วก็ฝึกการแก้ปัญหาฝึกความอดทนด้วย เพราะบางทีแบบเวลาเล่นนะคะ มันจะจะต้องคิดพลิกแพลงไปมานะคะ ว่า
เสร็จแล้ว
โอเค การฝึกความจำด้วยเมื่อกี้จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมอ่า อย่างนี้นะคะ อ่า ให้ดูก่อนนะ นี่ตัวนี้ก็จะแยกมา เป็นของเขา area ของเขานะคะ แล้วก็ตัวกระต่ายเนี่ยก็จะเป็น area ของเขา แล้วก็ตัว หมาสุนัขจิ้งจอกนี่คือเขาจะเป็นของเขานะคะ คือไม่รวมกัน ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด โจทย์ แล้วก็ เฉลยอยู่ท้ายเล่ม เป็นเกมสนุกๆสำหรับเด็กนะคะ ที่แทนที่จะเล่นแต่มือถือตลอดเวลา แล้วก็สลับมาให้ลูกเล่นแบบนี้บ้างนะคะ เป็นการฝึกความอดทนได้เป็นอย่างดีด้วย ฝึกความพยายาม ร้าน Totty Books and Toys ตั้งใจคัดสรรหนังสือและของเล่นเสริมพัฒนาการเพื่อลูกน้อยของคุณ ฝากกดไลค์และติดตามเพื่ออัปเดตของเล่นที่จะเข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ